พัทยา อินเตอร์เนชั่นแนลไพรด์เฟสติวัล 2025 ยิ่งใหญ่ทรงพลังขึ้นทุกปี เซเลบนักธุรกิจคนดังร่วมส่งท้าย Pride Month กว่า 70 ขบวน บีวีนาอาบชูจูงมือชาว LGBTQIA+ เติมสีสันความเท่าเทียมส่งท้ายเดือน Pride Month ได้อย่างอลังการงานพรมรุ้ง ใครพลาดบอกเลยว่าเสียดายที่สุดค่ะ เพราะงานพัทยา อินเตอร์เนชั่นแนลไพรด์เฟสติวัล 2025 เทศกาลแห่งความภาคภูมิใจ และความเท่าเทียมปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ริมชายหาดสุดอลังการ แค่ย่างเท้าเข้างานก็ไม่มีผิดหวัง เพราะนอกจากจะได้พบกับขบวน Pride Parade ริมทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว ยังจะได้พบกับความปังของเหล่าเซเลบริตี้นักธุรกิจคนดังของวงการบันเทิง วงการนางงาม ศิลปินนักร้อง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังทุกเพศทุกวัยที่มารวมตัวกัน ริมหาดทอดยาวมาถึงเวทีกลางหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาบรรยากาศงานเต็มไปด้วยความคึกครื้นตั้งแต่เริ่มต้น โดยบีนำทิพย์ปรากฏตัวร่วมขบวน Pride Parade ที่มีมากถึง 70 ขบวน ระยะทาง 4.5 กิโลเมตร พร้อมเหล่านางงามจากเวทีมิสยูนิเวิร์สจังหวัดต่างๆ นำโดยวีนาปวีนา เจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สสระบุรี รวมไปถึงสาวสวยจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ อย่างใบเฟิร์น กันพัดกร โกโก้อริยะ บิวตี้วรัยชนา พร้อมด้วยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์อาทิสไปซ์บาปาปิ ใจซีรา และคนดังอีกมากมาย เรียกว่างานใหญ่งานปังงานอลังของจริง หลังสิ้นสุดขบวนพาเหรดค่ะ ดร.ศรีสุริยะ จารุกรตีภพนายกสมาคมวัยรุ่นไทย ประธานเครือข่ายนักธุรกิจ LGBTQIA+ แห่งประเทศไทย ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน จากนั้นคุณณชเล บุญญาภิสมภาร ประธานมูลนิธิซิสเตอร์ คุณขวัญชัยบุญอารี ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา และคุณปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยา ร่วมกันกล่าวต้อนรับก่อนที่คุณจักรพลตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ประธานในพิธีกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ และความสนุกสนานจากโชว์ก็เริ่มต้นขึ้น ซึ่งงานนี้ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานอย่างล้นหลามทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แต่งกายในแบบที่เป็นตัวเองโบกธงสีรุ้งกันอย่างคึกคักค่ะ
คือปีนี้ต้องบอกก่อนว่าปีนี้ได้มาทำแบบเต็มที่เลยคือทางเซ็นทรัลพัทยาก็ให้โอกาสเราได้แสดงฝีมือเนาะแล้วก็ทางGM ก็ให้เรา ทำทุกอย่างแล้วก็อนุมัติให้เราแบบหมายถึงว่าอนุมัติรูปแบบของการจัดงานทั้งหลายเนี่ยให้เราเร็วมากแล้วเราก็เป็นคนที่ทำงานเร็วด้วยก็เลยได้มีโอกาสทำงานอย่างมีความสุขบน ความรู้สึกที่เรารักชนพัทยานะครับก็เลยทำออกมาได้แบบเต็มที่มากที่สุดครับ
จริงๆแล้วเราก็อยู่มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่ยังที่ผลักดันกฎหมายเรื่องการสมรสเท่าเทียมหรืออะไรต่างๆก็ดีจนปัจจุบันแล้วกฎหมายผ่านแล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาของการผลักดันของเราที่เป็นหนึ่งในแบบ ผู้ผลักดันเลยอะค่ะยังไงบ้าง
คือจริงๆอ่ะ อย่าบอกว่าเราเป็นผู้ผลักดันดีกว่าเราไม่มีอำนาจขนาดนั้นเนาะที่จะผลักดันแต่เราอยากทำให้กับสังคมได้เห็นว่าเอ๊ะมันยังมีกลุ่มคนที่เขาต้องการผลักดัน เรื่องราวทั้งหลายให้มันสอดคล้องกับครรลองคองธรรมในการที่จะดูแลของประชาชนอย่างไรให้ความเท่าเทียมอย่างไรคือเราไม่ได้เรียกร้องแต่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้มาเจอกันบวกกับพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยว ทุกคนอยากจะมาอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแล้วก็อยากให้ทุกคนมาแล้วแบบ มาทำกิจกรรมกันที่นี่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงจัดที่เซ็นทรัลหลายคนคิดว่าเอ๊ะทำไมเป็นเอกชนทำไมต้องมาจัดที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกกันว่าเซ็นทรัลเป็นจุดที่สวยที่สุดของชายหาด ที่จะเป็นที่รวมของ community ได้และเซ็นทรัลเองก็ เปิดทางให้เราในการทำ กิจกรรมทั้งหลายเราเลยมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมท้องถิ่นจริงๆโดยเซ็นทรัลเป็นผู้ขับเคลื่อนร่วมกันกับเราก็เลยได้โอกาสมาทำงานตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่ทุกๆปีครับ
ค่ะปีนี้เรียกได้ว่าจัดยิ่งใหญ่ที่สุดเลย
คือเอาต้องบอกก่อนว่าเราอะเคยเป็นแฟนคลับของคุณบีน้ำทิพย์เนาะแล้วก็วันนี้เราก็ได้คุณบีน้ำทิพย์มาจริงๆด้วยคือรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นแล้วก็ความหลากหลายของผู้เข้าร่วมงานก็มากขึ้นรวมไปถึงเวทีต่างๆหรือดาราศิลปินอินฟลูเอนเซอร์หรือแม้กระทั่งองค์กรท้องถิ่นหรือองค์กรต่างจังหวัดหรือองค์กรต่างประเทศก็เข้าร่วมเยอะมากครับผมก็รู้สึกดีครับแล้วก็จะทำให้ยิ่งใหญ่แบบนี้ตลอดไปครับ
ค่ะทางด้านเซ็นทรัลบ้างค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการจัดงานในปีนี้เราเล็งเห็นถึงการแบบมีส่วนร่วมกับชุมชนแล้วก็ผลักดันในเรื่องของกฎหมายหรือว่า LGBT ยังไงบ้างคะ
ถ้าในมุมของศูนย์การค้าเราเนี่ยเราก็อยากให้เป็นพื้นที่หนึ่งในการที่จะส่งเสริมความเท่าเทียมแล้วก็ส่งเสริมความภาคภูมิใจให้กับ ทุกๆคนในพัทยานะครับซึ่งพัทยาเนี่ยก็เป็นจุดศูนย์กลางอย่างที่ท่านนายกเมืองพัทยากล่าวว่าเราคือเมืองหลวงของ LGBTQ+ นะครับนั้นเราอยากเป็นเวทีเป็นสถานที่สำหรับทุกๆคนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและส่งเสริมความภาคภูมิใจนี้ครับ
เรามีส่วนช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
คือจริงๆศูนย์การค้าของเราเนี่ยก็ทำงานร่วมกับเมืองพัทยามาโดยตลอดแล้วก็จริงๆของเราจัดงานพัทยา International Pride เนี่ยต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่7แล้วในแต่ละปีก็ได้รับการตอบรับจากทั้งผู้จัด partner นะครับโดยเฉพาะเมืองพัทยาที่ช่วยกันอย่างเต็มที่ partner การท่องเที่ยวต่างๆที่แต่ละปีแต่ละปีก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปีเราก็รู้สึกว่าเรายินดีแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการกิจกรรมการกิจกรรมในครั้งนี้ครับผม
เรารู้สึกยังไงเกี่ยวกับการเปิดกว้างของ LGBTQ ในปัจจุบันบ้างคะ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเราครับต้องเรียนว่าเป็นพื้นที่สำหรับทุกๆคน เราอยากเปิดพื้นที่ให้กับทุกๆคนเปิดพื้นที่ให้กับทุกๆความเท่าเทียมในการที่จะมาใช้บริการของเราแล้วเราก็ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะดูแลทุกๆความเท่าเทียมที่เป็นลูกค้าของพวกเราทุกคนครับ
ไม่ ค่ะพี่บีบ้างค่ะปีนี้เป็นปีแรกที่เข้าร่วมงาน Pride เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ
อ๋อได้
รู้สึกว่างานเนี้ยทรงพลังมากๆ แล้วก็ให้ความอบอุ่นอะค่ะแล้วก็การมาเที่ยวพัทยาเนี่ยมันก็มีความอบอุ่นอยู่แล้ว ซึ่งบีเนี่ยได้มีโอกาสมาทำธุรกิจที่พัทยานะคะรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีครบทุกอย่าง แล้วก็มีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ที่นี่ก็คือเป็นจุดศูนย์รวมของทุกๆสิ่งทุกอย่างค่ะ
ค่ะหลังจากที่แบบได้มาเห็นงานในวันนี้ผู้คนหลากหลายมากมายการแต่งตัวขบวนพาเหรดพี่บีแบบรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ตอนแรกตอนมาร่วมเดินเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแต่ว่างานอลังการจริงๆต้องบอกว่าผู้จัดเนี่ยคือสุดยอดจริงๆอยากให้มีจัดอีกต่อๆไปทุกๆปีค่ะ
อยากให้พี่บีแบบพูดถึงแบบเกี่ยวกับความรักในยุคนี้เนอะแบบไม่มีการแบ่งเพศแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แนวคิดของพี่บีเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วบีคิดอย่างนั้นมาเสมอค่ะเรื่องLGBTQ นะคะบีคิดว่าความเสมอภาคเท่าเทียมกันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราควรมีให้กันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะแล้วก็เหมือนอย่างที่พี่เขาบอกว่าความเท่าเทียมกันหรือความแบบว่าสบายใจควรเริ่มจากที่บ้านถ้าเกิดที่บ้านมีอะไรที่เราแบบว่าสามารถสื่อสารพูดคุยกันได้ก็อยากให้เปิดใจพูดคุยกันแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ
ปิดท้ายค่ะทางผู้จัดงานค่ะอยากให้ฝากการติดตามหน่อยค่ะเดี๋ยวปีหน้าจะจัดยังไงต่อไปใช่
โอ้ปีหน้าก็ต้องเป็นแบบ ต้องคุยกันเยอะแล้วเพราะว่าปีนี้เราทำใหญ่ขึ้นเนาะพี่แท้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะมีอะไรเล่นอีกเนาะปีหน้าก็คงเป็นงานยากของเราแต่ก็ไม่คณามือเราก็คือสามารถที่จะทำได้แต่ก็คือขอบคุณบรรดาสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เราเชิญไปเนี่ยทุกคนตอบรับด้วยความจริงใจด้วยความรักแล้วก็อยากจะมาจริงๆเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่ มีคุณค่ามากๆเลยถ้าเราต้องจ้างเอาพูดตรงๆว่าถ้าเราต้องจ้างเนี่ยคือมูลค่าสูงมากเราคิดว่างานเนี้ยมันเป็นงานของพลังของพวกเราเองครับผม